ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้วิกกี้มากินเอ่ออะไรนะ Shabusi นะคะเพื่อนๆค่ะเอ่อเย็นนี้ยังไม่มีเมนูกับข้าวอะไรก็เลยชวนพี่ออกมาทาน Shabusi กันนะคะเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าสายพานเขาจะมีของเยอะไหมแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อันไหนเป็นเนื้อ
จานสีดำจะเป็นเนื้อค่ะจานสีเอ้ยจานสีขาวจะเป็นหมู แล้วก็สีแดงนะคะจะเป็นหมู
ก็คือมีสีดำอย่างเดียวที่เป็นเนื้อ
ใช่
มันมีที่เบาไหมเนี่ย
พี่สั่งหมูบ้างปะคะ
หืม
สั่งหมูไปบ้างปะ
ไม่
พี่ทานแต่เนื้ออย่างเดียวใช่ไหม
สั่งเนื้อก่อนหมูสั่งที่หลัง
อันนี้อะไรหนูไม่ได้สั่ง
เนี่ยเหรอ
หนูไม่รู้ตับอะไร
หมู
ลืม เอาลงไปทั้งกระจุกเลย เพื่อนๆคะวิกกี้สั่งน้ำซุปเป็นน้ำต้มยำมันกุ้งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ก็ไม่ได้รสชาติเข้มอะไรนะคะแต่ก็ไม่ไม่ได้แบบว่าเบามากนะคะเพื่อนๆค่ะก็ได้อยู่เนาะ เดี๋ยวจะมีเอ่อ ซูชิที่วิกกี้สั่งมาอีกนะคะ เดี๋ยวจะทยอยทานพี่เอานี่ไหมคะหนูเอานี่มาเผื่อ เดี๋ยววิกกี้ขอชิมน้ำจิ้มเขานิดนึง เห็นเขาเสิร์ฟน้ำจิ้มมาไม่รู้ว่าน้ำจิ้มอร่อยหรือเปล่าแต่วิกกี้ปรุง เอ่อกระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูนะคะแล้วก็น้ำมะนาวหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เป็นน้ำจิ้มปกติทั่วไปนะคะเพื่อนๆค่ะ อืม เดี๋ยวชิมกิมจิเขานิดนึงว่าอร่อยหรือเปล่า อันนี้เป็นสาขาของโออิชินะคะ อืม ครับ วิกกี้สั่งมาทีละนิดก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทานไม่หมด เดี๋ยวกลัวอีกนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นเหตุอีกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่อยๆทานนะคะ
ไม่พอ
พอไหมคะ
มีคนกระดาษ
<coughs>
ลงมาที่ทานแล้วอ่ะมันจะไม่อร่อยเข้าใจไหม ถูกไหม เหลือเหลืออะไรพูด ในคำนี้ นะ กินเรื่องของ
อุ้ย อันนี้อร่อยไหมคะ ค่ะ น้องนั่งผิดที่อ่ะ พี่รู้ตัวไหม
เลยกินเลย
อะไรนะคะ
กินเลย
เขาไม่ได้ปิดเอาเผื่อพี่หนึ่ง ถูกไหมคะ ถูกไหม <laughs> ถีบไม่ขึ้น
ไม่ได้ไปตักซูชิตรงรวมเลย
กี่รอบ
ก็ต้องกินเลย ไม่อยากถ่ายรูป
อันนี้เขาเรียกว่าตัดนะ
หืม
ตัดเห็ดหูหนูก่อน
จริงเหรอ